ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้อยู่กับพรานไนท์ คนเดินป่าแล้ววันนี้ฝนตกครับผมมาเย็นมันไม่ได้ถ่ายให้ดูนะแล้วก็ปักมาเยอะด้วยนะครับผมนี่ แวะไปห่อเพื่อนมาผมกลับมาโดนแล้วครับผมนี่ปลาช่อนนะครับผม ข้อน้อยครับผม ขออนุญาตปลดนะครับปักไม่ถึง20หลังนะครับผม ตัวกำลังตะกอแล้วครับป๊อกป๊อก นี่ฮะเดี๋ยวขออนุญาตปลดนะครับผมฝนก็แซะๆลิ้นๆนะแต่มาเย็นนี่ตกหึมเลยครับผม นี่ฮะ ตัวสวยๆครับขันแรกแล้วเนี่ย นี่ครับผมเหยื่อเขียด หมานไม่หมานเดี๋ยว มาดูกันนะครับผมในฝนก็กำลังโรยๆลินๆเนี่ยคลองหน้าบ้านนะครับผมเหมือนเดิม <laughs> อันนี้ก็มาจากหอเพื่อนนะครับผม ได้จาก3ตัวก็พอใจนะครับผมคืนนี้ เขียดมันเหลือนะครับผม ไปครับตัวแรงครับผมแก่กันเดิมนะครับผม กัดอยู่นะครับผมนี่ เหยื่อหลุดครับแตกคันนี้ ไม่รู้เป็นยังไงครับเห็นน้ำท่าพันหญ้าอยู่ครับผม เสือ หลุดนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเหยื่อแป๊บนึงนะครับผมฝนก็ลินๆเหลือเกิน นี่ฮะ ก็สวัสดีตอนเช้านะครับผม <laughs> มาดูเมื่อกี้นี้ก็ไม่ติดครับผมโดนแล้วครับผม อ๋อ หัวสวยเลยครับเนี่ย ไปครับเดี๋ยวไปรีบเก็บครับผมผมตื่นสายครับวันนี้เดี๋ยวไปทำงานด้วยครับวันนี้ <laughs> นี่ครับคันแรกก็โดนแล้วครับผม ผมคันที่สองเป็นไงครับคันล้างอยู่ครับ ไม่โดนนะครับผม ของเก่าครับผมหน้าบ้านครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวถ้าติดเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะผม ต้องรีบนะครับผม นี่เบ็ดนอนเลยครับผมโดนหรือเปล่าครับ นอนเลยครับพี่ ไม่โดนนะผม ติดยาแล้วผม นึกว่าโดนนะครับ <laughs> มอไซค์มาตัวเก่าแล้วผม โดนครับผมโดนครับ เขียดหมุนติ้วแล้วนี่ โอเค ครับผมนี่ครับ สวยๆครับ แต้มสองแล้ว ได้ครับผมแต้ม2ครับผมเดี๋ยวญาติรีบแกะเลยนะฮะ กัดแทบทุกหลังเลยครับผมแต่ว่าไม่ค่อยโดนนะผมเพราะว่าเมื่อคืนไม่ได้มาดูนะฮะ นี่กัดนะครับเนี่ย ไปเดี๋ยวข้าม ป่าฝั่งนี้แล้วไปดูฝั่งนู้นกันนะครับผม ฝั่งนี้ได้มา2ตัวแล้วครับ นี่ทุกคนผมบอกแล้วป่านี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังแล้วนะ ช่องเนี้ย <laughs> เนี่ยแหวกดักทีก็ได้ตัวครับ โอ้โห หายซีดนะครับนี่3ตัวแล้วครับผม นี่ฮะ ไม่เคยผิดหวังครับเนี่ยครับช่องกระถิ่นเนาะช่องนี้นะ มาทีไรต้องได้ครับคันนี้ไม่เช้าก็รอบเช้าก็รอบกลางคืนนะครับผม ไปครับเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นนะ ก็สรุปนะครับผมเช้านี้ได้3ตัวจริงๆครับผม <laughs> นี่ตัวตายตัวแล้วก็ตัวเป็น2ตัวนะครับผม นี่ คลองเก้าเนี่ยแหละครับผม ใส่อยู่หน้าบ้านเนี่ยนะฮะ ก็เดี๋ยวมาสรุปผลงานกันนะครับผมนี่เบ็ดที่ไปใส่นะครับ10กว่าหลังนะครับผมเขียดมันเหลือนะผม มาดูปลาครับ โอเค หายไปไหนตัว นี่ครับ ก็พอได้อยู่ได้กินกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวต้องลำลากันก่อนเลยนะครับผมเพราะว่าต้องรีบอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานนะครับผมไปนะสวัสดีครับ